เผ็ดมันส์ UNCUT
ดูสิดูดูได้ไปสิบสองล้านนะหลังๆแล้วล่าเริงนะยะ
โอ๊ย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีคุณผู้ชมค่ะนะยินดีต้อนรับเข้าสู่เผ็ดมันส์ UNCUT นะฮะสำหรับใครก็ตามที่ดูอยู่ทางแฟนเพจช่องแปดหรือว่า YouTube ของทางช่องแปดนะถ้าดูอยู่ในเพจรู้ไหมต้องทำอะไร
ใช่ค่ะ ค่ะ ต้องทำยังไงคะ
แชร์ลงกลุ่มให้ทั่วทุกสารทิศนะฮะ
ถูกต้อง
แชร์ลงกลุ่มไปเลยนะฮะส่วนใครที่ดูอยู่ใน YouTube อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
ใช่กด subscribe กดกระดิ่งนะคะแชร์แล้วแล้วก็ไลค์ด้วยแล้วก็คอมเมนต์มาหาเราสองคนด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้บอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ ร้อนมากเมื่อวานนี้
คือมันเป็นดราม่าเธอคือไม่มีใครจบไง
ใช่เป็นเรื่องราวของดารานางแบบหรือมิจฉาชีพเฮ้ย
เข้าใจไหม มีคำว่ามิจฉาชีพด้วยเหรอ
มีคำนี้เลยแล้วบอก
แล้วจ่าพร้อมใช่ไหม
พร้อม
สิบสองล้านนี่พร้อม standby จ่ายเลยเหรอ
เฮ้ยโดนฟ้องเหรอ
เปล่าพูดเล่นนะเล่ามา
<laughs> ไม่วันนี้ไม่บอกตัวย่อเลยพูดชื่อเลย
จีน่า เดอะเฟซ
ใช่ เธอเนี่ย
ก็ฉันเล่าเลยไง
เงินเงินที่เธอมีอ่ะเธอต้องไปจ่ายเขาแล้วแหละ
ไม่เป็นไรเราไม่ได้กล่าวหาอะไรเราพูดเรื่องจริงมาอ่ะเล่ามา
ที่พูดอย่างนี้นะก็คือว่าจีน่าออกมาพูดแล้วคือมันมี
ยังไง
มันมีข่าวออกมาว่าดารานางแบบหรือมิจฉาชีพเพราะว่า เอ่อไปดีลงานกับสไตลิสต์ นะแล้ว
อ๋อเปิดแชทแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมค่ะ
อย่างนี้เลยไปดีลงานกับสไตลิสต์แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยไม่จ้างเขาแต่เอา
ค่ะ
reference ชุดที่เขาดีไซน์ให้เนี่ยไปให้คนอื่นเนี่ยทำ
อ่า
นะและ
ก็มีการเปลี่ยนตัวดีไซเนอร์หน่อยนึงก็คือแบบว่าเธอทำมาแล้วฉันไม่ชอบ
ใช่ และ
ฉันขอเปลี่ยนดีไซเนอร์แต่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาไปใช้ของดีไซเนอร์คนแรก
ใช่ ใช้คนอื่นทำคนอื่นมาทำทำชุดที่คนนี้คิด ทีเนี้ยชุดเนี่ยก็ถือว่าเป็นการก๊อปปี้เอาชุดเนี่ยไปใช้ในทำคอนเทนต์วาเลนไทน์อีกทำเอาเพื่อนของสไตลิสต์ท่านนี้เนี่ยออกมาบอกว่าเธอ เธอคือดารานางแบบหรือมิจฉาชีพทำตัวแบบนี้ฉันจะไม่ร่วมงานกับเธออีกต่อไป
แรงนะ
แรง
บอกเลยว่าแรงมากนะฮะ
และล่าสุดค่ะคุณผู้ชมค่ะ จีน่าออกมาเคลื่อนไหวแล้วโพสต์ ไอ จี เลยค่ะว่า
นี่ข้อความแรงนะเมื่อกี้พี่
ใช่ข้อความมาแรงข้อความแรงคือสไตล์แบบชัดเจนอะ
แต่ Facebook อ่ะ อ๋อ
คืออ่ะเดี๋ยวขอขอย้อนไปนิดนึงขอย้อนสไตลิสต์นิดนึง พี่รู้ป่ะการที่เรื่องของการก๊อปปี้อะ โกรธนะ เสียใจด้วยแล้วก็มันคือความแบบไม่มีมารยาททางวิชาชีพ
แต่ถามว่าคล้ายเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมก็ไม่นะก็แค่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอง
วะ พี่เก้าสิบคือคิดเองไม่ได้เหรอ
มันก็มีบาง detail มันก็ไม่เหมือนเป้า
คือโอเคมี reference มีแรงบันดาลใจเนี่ยไม่ว่านะแต่คุณอย่ามาก๊อปได้ไหมสงสารคนที่เขาคิดรู้ป่ะว่าถ้าเป็นแบรนด์ดังๆเนี่ยเขาฟ้องเลยนะ
ฟ้องเอาเงินคืนเนาะ
ใช่มันมันคือค่าสมองอ่ะ
ค่าคิดค่าความคิดเนาะ
ใช่มันคือค่าวิชาชีพของเราแต่เรื่องนี้นะคะ ฟังอีกฝั่งหนึ่งฝั่งจีน่าเนี่ยก็ออกมาบอกว่า
จีน่าว่าไงบ้าง
จากกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะทางฝั่งจีน่าได้มีการติดต่อพูดคุยกับน้องสไตลิสต์บุคคลฝ่ายที่หนึ่ง
ค่ะฝ่ายที่หนึ่งก็คือคนที่ออกแบบชุดที่เสนอเป็นคนแรก
นะคนที่ คนที่จีน่า ใช่ว่าเฮ้ยมีไม่สบายใจอะไรเกิดขึ้นหรอยังไงอะไรยังไงซึ่งน้องสไตลิสต์คนดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ติดใจไม่ได้ติดความใดๆไม่ว่าอะไรกันเลยนะคะแต่
ค่ะ
หลังจากนี้ในประเด็นที่บุคคลที่สามหรือบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องออกมาโพสต์ ให้รอจีน่าออกมาชี้แจงนะคะ
ออกมาชี้แจงด้วยตัวเอง
ใช่ซึ่ง
นะฮะ
มันก็มีจีน่ามีสไตลิสต์ที่ดีลกับจีน่าแล้วก็มีเพื่อนที่ออกมาโพสต์ใช่ไหม
ใช่
คนที่ออกมาโพสต์บุคคลที่สามเนี่ย
มิโป
เดี๋ยวรอจีน่าออกมาพูด
ค่ะ
ทีนี้นะโอ้โหเรื่องไม่จบบุคคลที่สามที่จีน่าพูดถึง
แต่ท่าจีน่านี่คือเปรี้ยวมากเลยนะท่าแหวกขาถ่ายผ่านทางช่องขา
นางคือนางแบบอ่ะ
อ๋อท่าเปรี้ยวฉีกมาก
เออนางคือนางแบบนางก็มั่น
เนี่ยเล็บต่างกันแค่สีสีนิดหน่อยปะ
อ่า
หรือว่าสีเดียวเลย
ทีนี้ค่ะบุคคลที่สามที่ที่เป็นคนโพสต์เนี่ยก็ออกมาแล้วบอกว่าจีน่าออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะครับในฐานะบุคคลที่สามที่รักในอาชีพนี้มากๆรอเหมือนกันครับว่าจะออกมาชี้แจงว่ายังไง
ค่ะ
นี่
คือตอนนี้กลายเป็นแบบว่าโบเบ้ป้ายป้ายกันละ
นี่ เออนี่
คนนั้นทำคนนี้พูดฉันไม่ได้ทำฉันไม่รู้เรื่อง
เออ
แล้วใครทำล่ะแล้วใครเป็นคนต้นเรื่องล่ะ
เออ
มันมีอยู่แล้วต้นเรื่องอ่ะเห็นกันอยู่ในข่าวนะฮะ
เออ ชิง แล้วมีในฐานะเพื่อน เดี๋ยวหาว่าใจร้ายพี่ให้หนู สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้หยวนหยวน
แรงปะ
เฮ้ยคืออะไรอ่ะ
ไม่ก็เหมือนค่าความคิดค่าออกแบบไงแต่ตอนนี้คือมันกลายเป็นว่าจีน่าเคลียร์กับต้นคนที่เป็นคนออกแบบแรกแล้วไง คราวนี้คนที่สองสามสี่ที่ออกมาโพสต์โพสต์แบบว่ามีส่วนร่วมอ่ะ ก็ต้องให้จีน่าออกมาพูดอีกว่าสรุปแล้วคนที่สองสามสี่นี่คือยังไงกันแน่
แต่ข้อความเมื่อกี้
นั่นแหละเขาก็เรียกว่าเป็นการร่วมด้วยผสมโลงไง ชาวทัวร์กำลังจะลงไง
อ๋อ
จังหวะว่าจีน่าเขาดับไฟทัวร์ทัน
อ๋อ
เขาบอกทัวร์หลบไปทางอื่นฉันจ่ายตังค์แล้วนะ
เดี๋ยวหาว่าใจร้ายพี่หนู สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้หยวนหยวน
เข้าใจไหม
เฮ้ย
เธอเข้าใจป่ะทัวร์กำลังจะลงแล้วรถทัวร์ลงแล้วนะคณะ
รถทัวร์เลี้ยวไง
เออไกด์อ่ะโบกแล้วว่ามานี้ทางนี้นะจีน่ารออยู่นี่
โอ้ทีนี้เนี่ย
จังหวะจีน่าเขาเห็นป้ายธงทัวร์ปุ๊บจีน่าโทรหาเลยพี่ไซรินหรือเปล่าคะขอเคลียร์นะจบโอเคเคลียร์จบทัวร์ที่เหลือต้องกลับไป
เออ เลี้ยวเลย อ่ะแม่แล้วไปดูในทวิตเตอร์ต่อ
ยังไงบ้าง
ไปดูทวิตทวิตแซ่บมากทวิตก็บอกว่าเอาภาพที่คล้ายกับของสไตลิสต์คนเนี้ยมาโพสต์
ไม่ได้คล้ายไม่ได้คล้ายมันใช่เลย
แล้วก็บอก <laughs> ไม่ใช่อันนี้อันนี้ไม่ใช่ในทวิตต้องไปดูในทวิต
อ๋ออันอันนี้
เออแล้วก็เราก็บอกว่าทวิตก็บอกว่าอ้าว
ค่ะ
แบบนี้คนร่างก็ฉกงานคนอื่นมาเหมือนกัน กรรม
เชื่อฉันอย่างเมื่อวานฉันเพิ่งพูดไปเอง
เออ
เมื่อวานนี้เธอไม่อยู่ฉันบอกแล้วว่าส่วนใหญ่อะสไตลิสต์อะชอบไปเอาแบบมาจากเมืองนอกแล้วเอามาร่างพอร่างเสร็จปุ๊บเอาไปเสนอ
ค่ะ อ่า อ่า
พอเสนอเสร็จปุ๊บอ้าวบริษัทนี้เอาไปใช้เพราะว่า ref นี้มันมาจากเมืองนอก
อ่า
มันก็กลายเป็นมีปัญหากันฉันพูดแล้วจำได้ไหม
ฉันฉันได้ดูเธอฉันไม่ได้มาแต่ว่าสไตลิสต์ท่านนี้เนี่ย
เออ เมื่อวานฉันเพิ่งพูดเองว่าพวก ref พวกนี้ส่วนใหญ่จะมาจากเมืองนอกหมดมันจะมาจาก fashion week มันจะมาจาก
เหมือน lookbook ของฝรั่งอ่ะ
อ่าพวก ใช่
คือ
คือ
คืออย่างนี้นะ
แฟชั่นมันก็ซ้ำๆวนๆอยู่แค่นี้แหละ
เจตนาตอนแรกกะให้ทัวร์ลงจีน่าแต่พอจีน่าออกมาดับดับรถทัวร์ปุ๊บย้ายเปลี่ยนฝั่งปุ๊บทัวร์ไปลงสไตลิสต์
ตอนนี้ทัวร์ทัวร์เหมือนจะลงสไตลิสต์ใหม่อีกรอบนึงละ
และสไตลิสต์ก็เลยต้องออกมาชี้แจงค่ะว่าเหตุผลที่ ref มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้เพราะอะไรเขาก็บอกว่า ประเด็นที่ทวีสงสัยว่าเราเนี่ยก๊อปงานคนอื่นเหมือนกัน เราจะชี้แจงแบบนี้
ชาวเน็ตใน ทวิตเตอร์บอกว่าเยสไตลิสต์คนที่หนึ่งเนี่ยก็ไปเอา ref มาจากเมืองนอกนี่
เออเธอก็ก๊อปเหมือนกัน
แล้วทำไมเธอมาว่าจีน่าล่ะ
เออสไตลิสต์บอกว่าก็ขั้นตอนการทำงานเนี่ยดีไซเนอร์สไตลิสต์แต่ละคนจะมีรูปแบบการนำเสนอไม่เหมือนกัน
อ่า
เวลาไปขายงานต้องให้ลูกค้าเห็นภาพในหัวเรามากที่สุดจะได้ประหยัดเวลาไม่ต้องแก้ซ้ำ
อ่าเข้าใจ
นะคะวิธีการทำให้คนเห็นภาพเราก็คือเริ่มต้นจากภาพที่เป็น reference อย่างที่พี่บอกไง
แต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะเพราะอย่างล่าสุดปีที่แล้วอ่ะมิสยูนิเวิร์สอ่ะ
lookbook อืม
ที่เม็กซิโกได้อ่ะชุดราตรีนี่ก็เหมือนเป๊ะเลย
เออ
พอทางอาหรับอ่ะเขาก็ยังบอกเลยว่าเป็น
นะ
reference
อ่าซึ่งถ้าเกิดว่า ref ผ่าน reference ผ่านเนี่ยก็จะเอางานเนี่ยไปสร้างสรรค์ใหม่ไม่ใช่เอา
อืม
ref มาผลิตทันทีเพราะนั่นก็เรียกว่าการ copy โดยเจตนา
ใช่ต้องมีการต่อยอดความคิดจาก ref เดิมนะฮะ
เอออยากบอกร้านดอกไม้เหมือนกันที่เอางานจากไปก๊อปอะต่อยอดหน่อยได้ไหม
คือก๊อปเหมือนเลยเหรอ
โอ้โหบางทีงงดู
วางดอกวางสีอะไรใช่เลยไหม
ใช่ แค่แค่คุณภาพไม่ได้
เออ บางทีสั่งร้านเธอก็ได้แล้วก็เพิ่มตังค์หน่อยนึง
เพิ่มอะไรฉันไม่ได้คิดแพงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก็เคลียร์หลังไมค์เลย
อ่ะ ไม่เพิ่มตังค์ก็คือสั่งร้านเธอมาไงแล้วฉันก็มาบวกสองร้อย
<laughs> เออ
อ่ะคุณผู้ชมนะไปต่อค่ะกับข่าวของพี่เออนันต์บุนนาคนะฮะล่าสุดก็บอกว่าไปทำงานส่งของ
เออวิธีดี
เดลิเวอรี่ แล้วเหรอ
ฉันเจอ
โอ้ยังไง
search ไปเออนันต์บุญนาคขับขับรถ เดลิเวอรี่
อ๋อนะชาวเน็ตเขาบอกว่าปวดหัวงงไปหมดเพราะว่าอยู่ดีๆก็มีพี่เออนันต์บุนนาคเป็นชื่อของคนขับ
หรือว่า อนันต์บุญนาคเขียนถูกเป๊ะ
ใช่แล้วไม่ได้ว่านะ ล่าสุดพี่อ้นศรีพันธ์ออกมาพูดว่าไงรู้ป่ะ
ค่ะ
ตายแล้วถ้าพี่เอส่งเนี่ยรอนประมาณยี่สิบสี่ชั่วโมงไม่รู้จะถึงหรือเปล่า
รอวันหนึ่งเลยเหรอ
ความ ความจำพี่เอเขาไม่ค่อยดีให้จำทางจำบ้านไปส่งอะไม่รู้จะส่งถึงตอนไหน
โอ้ยเขามี
ไม่ใช่อันนี้ยุดยุดไม่ยุดนี้ไม่ใช่แน่นอน
พี่เอเขามีนี่แล้วปักหมุดแล้วไม่ต้องจำ
เขาบอกแล้วนะไม่ใช่ลุงเอนะคะผิดเพี้ยนจุดไหนไม่ทราบจริงๆค่ะพร้อมกับบอกว่าถ้าลุงจะต้องขี่ด้วยกดรับงานด้วยคุยกับลูกค้าด้วยแชทกับลูกค้าด้วยคุยกับร้านรวงคุยกับ call center แฮชแท็กทางเราไม่มีเวลาหายใจเข้าแน่เลยค่ะชาวเน็ตเห็นว่ามีคนหลายคนเห็นเจอชื่อนี้ก็เลยเอามาถามกัน ไม่เธอเข้าใจ feel เขาเข้าใจ
ฉันเข้าใจ
feel ปะ
ฉันเข้าใจ
พี่อยู่ไหนนะฮัลโหลพี่อยู่ไหนนะเดี๋ยวกดรับออเดอร์พี่อยู่ไหนนะฮัลโหลฮัลโหลอย่างเงี้ย
เออเดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึง
ไม่แล้วพี่แล้วพี่เอเขาเป็นคนแบบว่าค่อยๆทำอ่ะ จะหกสิบแล้วเขาค่อยๆทำฮัลโหลฮัลโหลพี่อยู่ไหนยังไงเดี๋ยวเออโอเค
คือ ในฐานะที่ฉันมีแฟนที่อายุมากเหมือนกันนะ
อ่า
พี่อ้นกับพี่เออ่ะเป็นคู่ที่น่ารักมากแล้วคือหลังจาก <laughs> พี่อ้นแกเข้าใจไงอ๋อถ้าพี่เอไปส่งของเหรอก็จะกดนู่นกดนี่คือวันหนึ่งอ่ะลูกค้าก็ยังไม่ได้ของ
อ๋อ ใช่
เอ็นดูทุกคนปล่อยพี่เอปล่อยลุงเอเนี่ยไปปลูกกล้วยไม้เถอะ
ให้แกอยู่กับสวนอยู่กับป่าอยู่กับกล้วยไม้เถอะอย่าเอาชื่อแกมาใช้สงสารแก
เอ็นดูจังเลยอ่ะ
นะแต่พี่อ้นนี่เขาก็ดาว TikTok เหมือนกันนะว่าไม่ได้
พี่อ้นนี่เป็นอยู่ที่ไหนก็เป็นดาวเธอเขาเขาตลกเขาน่ารัก
เออ เจ้าแม่เพลงธนบุรีปากท่อสมัยก่อนฉันนี่ฉันฟังเพลงเขาอยู่
เธออ้นสี่พันร้องเพลงยิ้มยิ้มนะ
ยิ้มยิ้ม
ตอนสมัยพวกเราแบบเด็กๆอ่ะ
เออเด็กๆอ่ะอ่าเขาเป็นหนึ่งในแก๊งนะ
ใช่ไหม
ใน the แก๊งนะสมัยก่อนอ่ะ
ใครใครจะรู้
คุณผู้ชมค่ะวันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะฮะพบกับเผ็ดมันส์ UNCUT ได้ใหม่นะฮะในวันพรุ่งนี้วันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เผ็ดมัน UNCUT